ทุกคนเลิกงานมาแล้ว จีกะเฮ็ดนี่จ้า ตำบักแตง ขนมจีน ต้มไข่ ตำกินเล่นจ้า บ่ได้กินกับข้าวดอก กินส่ำนี้ล่ะจ้า แล้วก็บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเด้อจ้า ตาแซ่บบ่ มาเด้อกินนำกันจ้า ตำบักแตง ขนมจีน มีไข่สองลูก <laughs> ต้มไข่สองหน่วย ประมาณนี้ล่ะจ้า เลิกงานมาเมื่อยๆ อยากกินอิหยังเผ็ดๆ กินแบบ กินเล่นนะจ้า บ่ได้กินกับข้าว ก็ประมาณนี้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้าเด้อ กะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่อง Arissara Channel นำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป ถ่ายคลิปอาจจะบ่เป็นตีเป็นตอน กะสิอาจจะเป็นงงๆ มั่วๆ แหน่ กะขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าเด้อ กะบ่เก่งในการอัดเฮ็ดคลิปเนาะจ้า แล้วก็บ่มีเวลาจ้า ก็เลยบ่เป็นเนื้อเป็นตอน บ่เป็นเรื่องเป็นราวให้ทุกคนได้รับชมเนาะจ้าเนาะ เอาไว้มีเวลาแล้วก็สิอาจจะเป็นเรื่องเป็นราว อาจจะดีขึ้นกว่านี้จ้า กะขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็เลิกงานอีกแล้ว ก็มาย่างสิไปรถ ขึ้นรถบัสจ้า <laughs> มื้อนี้ฝนบ่ตก ย่างผู้เดียว มื้อนี้อากาศดี บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกจ้า ก็เลยย่างผู้เดียว ย่างไปรอขึ้นรถบัสเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้จะมาเว้าเรื่อง คนไทยสิมาเฮ็ดงานอยู่ยุโรปนี่จ้ะ บ่แม่นแถวเอเชียเด้อ มาอยู่ยุโรป ก่อนอื่นก็คุณต้องมีครอบครัวอยู่พี้ หรือมีสามีอยู่พี้ ถึงสิมาเฮ็ดได้เด้อจ้าเด้อ มันบ่แม่นทางโซนเอเชีย ทางโซนเอเชีย หรือไปทางญี่ปุ่น เกาหลี โคเรีย อิหยังไปทางพุ้น <laughs> Hi กะสิเฮ็ดงานประมาณ เอาใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ คุยกับหมู่บางหั้นก็เลยลืมเลยว่าเจ้าของเว้าอิหยัง กะประมาณนี้เนาะ คันอยากมาเฮ็ดงานอยู่ทางพี้ หนึ่ง คุณต้องมีครอบครัวอยู่ทางพี้ สอง คุณต้องมีสามีอยู่พี้ หรือมีภรรยาอยู่ทางพี้เนาะ แล้วก็สิได้ยืนยันว่าเอามาอยู่ทางพี้ ได้เฮ็ดงานได้บ่หรือจั่งใดเนาะ หรือก่อนอื่นต้องแต่งงานก่อนจ้ะ หรือสิมาเฮ็ดงานอยู่พี้ก็ได้ ถ้าคุณจบสูงเนาะ บ่รู้คือกัน อาจจะเป็นความคิดของจีเองเนาะ หรืออาจถ้าจะมาอยู่พี้ ถ้าคุณจบสูง คุณอาจจะมาได้ หรือจั่งใด เพราะว่าคุณต้องมาทำงานให้หัวหน้าการันตียอมรับว่า เออ เอาคุณมาเฮ็ดงานเป็นเชฟ เป็นกุ๊ก เป็นหยังจั่งซั้น อาจสิได้ก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่า มาเฮ็ดงานแต่ละคนเฮ็ดวีซ่าแบบใด พาสปอร์ตแบบใดเนาะ แต่ว่าส่วนจีนั้น จีมาอยู่นี่กะมีคุณสามีรับรอง อยู่โดนเติบอยู่ กว่าสิได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ กะโดนเติบอยู่ กะมาอยู่ประมาณ 4 ปีพู้นล่ะ จั่งค่อยสิได้มาเฮ็ดงาน จั่งค่อยเฮ็ดงานได้เนาะจ้ะเนาะ กะมันก็บ่ได้เฮ็ดงานมาทางโซนยุโรปนี่ก็บ่ได้มาว่าสิมาได้ง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ กะเดินเรื่องมายากอยู่ เบิดเงินหลายเติบอยู่ บ่คือจั่งสิไปเฮ็ดงานอยู่ทางเอเชีย ทางจีน ทางเกาหลี ทางหยังไปทางพุ้นเนาะ คันเฮ็ดงานทางพุ้นนี่ คงสิบ่ได้ใช้จ่ายหลาย แล้วก็บ่ได้มีการยืนยันยอมรับจากผู้ใดก็ไปเฮ็ดได้จั่งซี้นะ ผู้ใดก็ไปเฮ็ดได้ ไปเฮ็ดงานได้ ก็มีหัวหน้านายหน้าเอาไปเฮ็ดงานทางพุ้นจั่งซี้ ก็สามารถไปเฮ็ดงานได้ แต่ว่าหากคันมาทางโซนเอเชียทางพี้ เอ้ย ทางยุโรปทางพี้ เอา เว้าผิดเว้าถูก คันมาทางยุโรปทางพี้นี่กะสิมายากแหน่ เจ้าต้องมีเงินหลาย จั่งค่อยสิมาได้จ้ะ คันมาแล้วก็สิมาอยู่แต่บ้านซื่อๆ บ่ได้เด้ คันคุณสามีคุณฐานะบ่ดีเนาะ สิบ่ได้มีเงินมีทองหลาย คุณมาอยู่ซื่อๆ สิมานอนกินนั่งกินบ่ได้เด้อพี่น้อง คุณต้องมาเฮ็ดงาน คนที่มาเฮ็ดงานนี่มีอยู่ประมาณสามประเภทที่ส่วนมากคนไทยมาเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ กะหนึ่ง ความสะอาด สอง กะร้านอาหาร สาม กะประมาณร้านนวด ร้านนวดนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะจ้ะ ร้านนวดนี่น้อยที่สุด อันดับหนึ่งนี่คือทำความสะอาด อันดับสองนี่คือร้านอาหาร อันดับที่สามนี่ก็ร้านนวด เฮ็ดงานเกี่ยวกับนวดนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าหากจีนี่เฮ็ดงานความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ กะบ่อายจ้ะ คันเฮ็ดงาน คันอายนี่บ่ได้เงินเด้อจ้ะ อด เฮ็ดไปเลย เขามีงานอีหยังให้เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดไปเลยจ้ะ เจ้าสิมาเลือกงานบ่ได้เด้อจ้ะ ทางนี้ ถึงแม้แต่ฝรั่งเขา ถึงเขาสิเก่งปานใด คันเขาเฮ็ดงาน เขาก็มาเฮ็ดความสะอาดคือกันเด้อพี่น้อง เขาบ่เลือกงานเด้อจ้ะเด้อ เขาบ่เลือกงานจ้ะ มื้อนี้อากาศครึ้มเด้อจ้ะ ย่างไปเว้าไปอากาศครึ้ม คือจั่งหิมะสิตกก็บ่ตก สิหนาวก็บ่หนาวจ้ะมื้อนี้ ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ดวงอาทิตย์ก็ยังอยู่เทิงหัวอยู่จ้ะ แต่ว่าหากก็บ่แดดเนาะจ้ะ เบิ่ง นี่ดวงอาทิตย์ยังอยู่เทิงหัวอยู่จ้ะ ครึ้มจ้ะ หนาวบ่แดดจ้ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้แดดจ้ะ ย่างคนเดียวก็เหงาๆ อยู่พี่น้อง บ่มีหมู่ย่าง คนที่ย่างนำหั้นเขาเข้าไปในเมือง ไปหาหมู่เขาคือกัน จีก็เลยต้องย่างกลับบ้าน ไปขึ้นรถ บ่แม่นย่างกลับบ้าน ย่างไปขึ้นรถบัสคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันตอนขึ้นรถบัสเด้อจ้ะ แล้วก็อาจสิไปพ้อกันอยู่บ้านเลยก็ได้จ้ะ เจอกันเด้อจ้ะเด้อ แมวตัวเบ้อเร่อเลย แมวตัวใหญ่แท้พี่น้อง อ้วนอ้วน เบิ่งแหน่ แมวอ้วนอ้วน มันกำลังย่างข้ามถนน ไปแล้ว รถมา รถมา เร็วๆ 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 ตอนนี้ก็ย่างมาใกล้จะฮอดหม่องรอรถบัสแล้วจ้ะทุกคน เย็น หนาว เฮ้ย หนาวหนาว เลิกงานนี่กะสิไปเฮ็ดกับข้าวกินละจ้ะ จักสิเฮ็ดอีหยังมื้อนี้ เบิ่งก่อน ว่าจะไปเฮ็ดปลาแซลมอนกินซะบ่ คือคิดอยากไปแวะคูเปอร์โคออป <laughs> คูเปอร์โคออป <laughs> ไปแวะโคออปจักคราวกัน ใกล้สิฮอดหม่องนั่งรถบัสแล้วจ้ะ นะ ข้างหน้าหั่น นั่นเด้ มีหมู่ยืนถ่าอยู่ ว่าสิบ่ถ่าย ถ่ายจักหน่อยก่อนพี่น้อง กินใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ขนมเส้น เอาลูกอันนั้นมาฮ้อง <laughs> โยกเยกโยกเยกอยู่ มาจ้า มากินนำกัน ว่าสิบ่ถ่ายดอก โอ้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ว่าจั่งซี้ล่ะ ไข่บักตูมพี่น้อง ต้มแบบไข่บักตูม เป็นน้ำย่อย อีกมือข้างหนึ่งเอาไว้เกาะ เดี๋ยวมันขวม ไข่ลูกตุ้ม แซ่บ บ่มีผักแกล้ม กินส่ำนี่ล่ะ ผักบ่มี เฮ็ดงานมาก็เมื่อยๆ เนาะ อยากกินอิหยังเล่นแซ่บๆ เผ็ดๆ ตำบักแตงนี่ล่ะจ้ะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ตามที่บอกนั่นล่ะว่าเฮ็ดงานหยังก็ทำความสะอาดนั่นล่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดงานตามธนาคาร ตามอิหยังดอก เลือกงานหลาย บ่มีเงินสิกิน อยู่เมืองนอกเลือกงานบ่ได้ดอกจ้ะ มีหยังเฮ็ด เฮ็ดเลย แซ่บคือเก่าเนาะ ยุ้มเข้าไปสี่ห้านิ้ว เส้นข้าวปุ้น คุ้ยเอาหลายๆ คุ้ยหลายๆ คำใหญ่ๆ มื้อนี้คือตำแซ่บค่ะ หยุมมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งเกาะตัวนี้ไว้ เดี๋ยวมันสิคว่ำ เสียอย่างเดียวบ่มีผักเนาะพี่น้อง เป็นคนมักกินผักเด้อจ้ะ ซื้อผักมาอาทิตย์หนึ่งนี่ อยู่บ่ฮอดอาทิตย์เด้อพี่น้อง อยู่บ่ถึงอาทิตย์ กินผักเก่งอุบาทว์ แล้วบ่มีผัก ขอตัวลาก่อนจ้ะ กินตำหมากแตง